ฮัลโหลทุกคน มีนามาแล้วนะ มาช้าแต่มานะจ๊ะ ก็จากคำถามของเพื่อนๆหลายๆนะคนนะคะ ที่ถามเข้ามาว่านอกจากน้ำเปล่า น้ำใส่เกลือแล้วอะเราสามารถดื่มอะไรได้บ้างระหว่างช่วง fasting วันนี้นะคะ เราก็มีคำตอบมาให้จ้า ในระหว่างการ fast เนี่ย สิ่งที่เราจะดื่มเข้าไปหรือทานเข้าไปอ่ะจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่กระตุ้นการหลั่งของอินซูลิน และการหลั่งของน้ำตาลในเลือดนะ อันดับแรกนะคะก็คือ black coffee หรือว่ากาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม ไม่ใส่ครีมเทียม ส่วนสิ่งที่สองก็คือ green tea หรือว่าชาเขียว ข้อดีของชาเขียวเนี่ยช่วยในการเผาผลาญไขมันเป็นอย่างดีเลยนะทุกคน และนอกจากชาเขียวแล้วก็ยังทานชาดำชาอู่หลงได้ แต่อย่าลืม no น้ำตาลนะจ๊ะ
โนน้ำตาลนะจ๊ะ
แต่ว่า สาม ตัวแรกที่เราพูดไปเนี่ย มันมีคาเฟอีนสูง ซึ่งอย่าดื่มกันเยอะนะคะ
เดี๋ยวตาเป็นหมีแพนด้าไม่รู้ด้วยนะ
นอกจาก สาม เครื่องดื่มแรกนะคะที่ได้กล่าวไป ก็ยังมีน้ำมะนาว น้ำเปล่าแล้วก็ใส่มะนาว หนึ่ง ช้อนชา หรือว่าใส่แค่แบบมะนาวแค่ซีกเล็กซีกหนึ่ง อันเนี้ยเราก็สามารถดื่มได้นะคะ และอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Apple Cider Vinegar อันนี้ก็ใส่ หนึ่ง ช้อนชานะคะกับน้ำ นอกจากนี้นะทุกคน สารเพิ่มความหวานที่เราสามารถทานได้ นั่นก็คือหญ้าหวาน อันเนี้ยก็ทานได้นะ แต่ถ้าเป็นไปได้อะไม่อยากให้ทาน เพราะว่ามันจะทำให้เราอะ
คิดว่าเราอะอยากหวานแล้วอาจจะหิวเองคิดไปเองมโนไปเองก็ได้
และอย่างสุดท้าย แต่ไม่อยากแนะนำให้ใครดื่มระหว่าง fasting นะ เพราะ fasting อ่ะมันเป็นการทำให้ร่างกายเราดีขึ้น สร้างประโยชน์ให้กับร่างกาย สิ่งนั้นก็คือ Diet Coke diet soda เพราะมันไม่ได้ส่งผลดีให้กับร่างกาย
แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะก็ อนุโลมไป
อาหารที่คิดว่าดื่มได้ระหว่าง fast
แต่ที่จริงแล้วไม่ได้
นั่นก็คือพวกชาผลไม้ชาสมุนไพรนะคะ คือจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกตัวหรอกแต่บางตัว เนื่องจากอย่าลืมนะทุกคนผลไม้เนี่ย มันก็มีฟรุกโตส ฟรุกโตสก็คือน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลก็ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูง อินซูลินก็ขึ้นตาม เพราะฉะนั้น it's a big no no นะคะ
No no นะคะ
พวกเอ่อ bulletproof coffee เอ็ม ซี ที oil แล้วก็ coconut oil หรือน้ำมันมะพร้าว อันเนี้ยมี fat ยังไงก็คือมีแคลอรี่ แล้วก็คือไม่ได้จ้า
ไม่ได้จ้า
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เอ๊ะ หรือสุดท้ายแล้ว
ก็คือ bone broth หรือน้ำต้มกระดูก มี expert หลายคนเขาก็discuss กันมาว่าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ แต่อย่าลืมนะทุกคน การที่เรา fast เนี่ยเรางดแป้งน้ำตาลโปรตีน ฉะนั้นใน bone broth มีคอลลาเจน คอลลาเจนมีโปรตีน เพราะฉะนั้นก็
ไม่ได้จ้า
เพื่อนๆก็ได้รู้กันแล้วนะว่าอะไรที่ดื่มได้และดื่มไม่ได้ในตอน fasting ซึ่งมันดีนะ เพราะว่าเครื่องดื่มพวกนี้ก็อาจจะช่วยทำให้เรา fast ได้นานขึ้น เพราะว่ามันก็ไม่ได้ทรหดรุนแรงเหมือนการดื่มแต่น้ำเปล่า ดื่มน้ำเปล่ากับเกลือ แล้วก็ถ้าใครสนใจ fasting นะคะ ก็ลองทำดู สิบหก แปด ยี่สิบสี่ หรือว่า one meal a day หรือ alternative day fasting และใครมีประสบการณ์นะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ข้างใต้นี้นะคะใครที่สนใจอยากติดตาม YouTube เกี่ยวกับสุขภาพ การทานอาหาร การไดเอท การลดน้ำหนัก การออกกำลังกาย ก็ช่วยกัน subscribe นะคะ
เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ เราจะมี challenge ใหม่ มาให้ทุกคนชมกัน
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อืม เขียวจริงๆ